ดีจ้าทุกคนเคยกินเต้าหู้เหม็นไหมเอ่ย
อืม
ดีจ้าทุกคนวันนี้พามาตลาดนัดของปตาลิงจาเยอรัฐสลางอ แล้วมาเจอกับรถเนี่ยเขาขายเต้าหู้เหม็นเต้าหู้เหม็นของฮ่องกงอ่ะเคยกินไหมเอ่ยแต่ก่อนเต้าหู้เหม็นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่เนื่องจากหลายคนเขาต้องการกินแบบแปลกๆก็มีแบบฮอทดอกแบบนี้ก็มี หรือทรงแบบลูกชิ้นแบบนี้ก็มีโหหลายแบบเลย แต่วันนี้เจสซี่ขอกินแบบ original เลยแล้วกัน เป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วรสชาติใส่แค่ซอสแล้วก็ผักดองแค่นั้นเอง จะกินทั้งทีกินแบบรสดั้งเดิมไปเลย
ฮัลโหลดีจ้า ซื้อมาแล้วนี่ เต้าหู้เหม็น เต้าหู้เหม็น อุ้ยแม่ เต้าหู้เหม็นรสชาติเหมือนกลิ่นน้ำคลอง เนี่ย เต้าหู้เหม็นเขาก็มีพวกผัก พวกซอสอะไรพวกนี้ เอาของ original เลย อุ้ย มาดูกัน
นี่เต้าหู้เหม็น กลิ่นเหม็นสมชื่อเลย ส่วนใหญ่คนเขาซื้อเต้าหู้เหม็นน่ะเขาไม่รู้หรอกจุดขายตรงไหน เขาใช้การดมกลิ่นเอา พอกลิ่นแรงมากๆกลิ่นมาเนี่ยรู้เลยตรงนี้มีขายเต้าหู้เหม็น รสดั้งเดิมของเขาก็คือหยอดซอส ซอส ketchup ธรรมดานี่แหละ หรือซอสพริก ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ผักดองเปรี้ยวๆ แก้เลี่ยนได้ดีเลยล่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ก็คือหน้าตาสูตรดั้งเดิมจ้า
โอเค เรียบร้อยแล้ว เต้าหู้เหม็นนี่เห็นไหม เต้าหู้เหม็นรสชาติยังไงอะเหรอ ลองคิดจินตนาการดูน้ำคลองหรือน้ำครูอะ กลิ่นอย่างนั้นเลย แต่รสชาตินี่คนละอย่างเลยนะ โคตรละอร่อยเลย ดูดิ ต้องลองชิม เห็นไหมเอ่ย มันก็เต้าหู้ธรรมดาแล้วแหละ แต่มันวิธีหมักดองของแปลกๆ หลายคนก็บอก เขาใช้น้ำครู บางทีก็ใช้น้ำส้วมมาดอง แต่ไม่รู้แล้วนะ แต่มันกลิ่นเหม็นจริงๆ เหม็นเหม็นมากๆ ปิดกับ รสชาติโคตรอร่อยเลย
ตลาดนัดที่ไป
เมื่อตะกี้ก็มีทุกวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ เปิดก็6 โมงก็เริ่มเปิดละ หลายอย่างเลย อาหารไทย ก็มีนะมีเจ้าหนึ่ง
เต้าหู้เหม็นอ่ะ
ต้องกินร้อนๆถึงจะอร่อย
เราต้องกินคำโตๆด้วย
โอ้โห รสชาติเต็มปากเต็มจมูกเลย
มันเหม็นแต่ก็
อร่อย ขอบอกเลย <coughs> อร่อยจริงๆ ต้องลอง
เรื่องลดความอ้วนไม่ต้องพูดถึง
ลืมมันไปละ
แรกๆกินก็ไม่ชินหรอกหลังๆมาก็
เริ่มติดใจ
คำสุดท้าย แฟนหล่อ เอาละค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปกินอะไรอีกมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบาย